คืนที่พระถูกจับไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้เงาหลังพระอุโบสถนั้นมีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองและรอวันที่ความจริงจะกลับมา เสียงระฆังวัดดังขึ้นในยามเช้า แสงแดดอ่อนลอดผ่านใบโพธิ์ที่สั่นไหวเบาๆ กลิ่นธูปลอยคลุ้งทั่วลานวัดที่ยังมีหมอกบางปกคลุม พระอาจารย์เทียนนั่งสงบอยู่หน้าพระประธาน สายตาท่านนิ่งราวกับรู้ว่าบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดินดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ตำรวจ5 คนเดินเข้ามาในลานวัด ใบหน้าพวกเขาเย็นชาสายตาเฉยเมย ชาวบ้านที่มากราบพระต่างพากันถอยหลังอย่างตกใจ พระอาจารย์เทียนครับขอให้ท่านไปกับเราหน่อย เสียงตำรวจนายหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงแข็ง พระอาจารย์มองขึ้นช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความสงบปนเศร้า เกิดเรื่องอะไรหรือโยม ท่านถามเบาๆเสียงนั้นสะท้อนในความเงียบของวัด ไม่มีคำตอบมีเพียงเอกสารหมายจับที่ถูกยื่นมาตรงหน้า ลมพัดแรงขึ้นใบไม้ปลิวกระจายทั่วลาน พระอาจารย์ยื่นมือออกมารับกระดาษอย่างนิ่งเฉย มือของท่านสั่นเล็กน้อยก่อนสายตาจะมองไปยังพระประธานอีกครั้ง อาตมาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาว่า เสียงของท่านแผ่วเบาแต่หนักแน่น ตำรวจสองนายก้าวเข้ามาใกล้ แล้วจับแขนทั้งสองข้างของพระอาจารย์ เสียงชาวบ้านเริ่มดังขึ้น บางคนร้องให้บางคนตะโกนขอให้ปล่อยท่าน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ พระอาจารย์เทียนหันกลับมามองลูกศิษย์คนหนึ่ง น้ำตาเอ่อเต็มดวงตาเด็กหนุ่ม อย่ากลัวไปทุกอย่างมีเหตุผลของมัน คำพูดสุดท้ายของท่านสั่นไหวในอากาศ ตำรวจเริ่มลากพระอาจารย์ออกไปจากลานวัด เท้าท่านเปื้อนดินแดงทีละก้าว สายบาตรหลุดตกลงพื้นเสียงกระทบดังสะเทือนใจ แสงแดดเริ่มแรงขึ้น เสียงสวดมนต์ของพระลูกวัดหยุดลงกลางคัน ทุกสายตาจับจ้องไปที่ภาพพระชราถูกลากไปทางประตูวัด ใบหน้าท่านยังคงสงบ แต่ในดวงตานั้นมีบางอย่างกำลังสั่นไหว บางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจได้ในขณะนั้น เสียงโซ่ตรวนเหล็กเสียดสีกับพื้นหินดังแผ่วเบา ทุกก้าวที่ตำรวจลากพระอาจารย์เทียนออกจากลานวัด เสียงสะอื้นของชาวบ้านก็ดังก้องไปทั่วทั้งอาราม เด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งวิ่งตาม มือเขาจับจีวรของพระอาจารย์ไว้แน่น อย่าพาพระอาจารย์ไปนะครับเขาไม่ผิด เสียงนั้นสั่นเครือจนทุกคนสะอึก ตำรวจผลักเด็กออกเบาๆ แต่แรงพอให้เขาล้มลงกับพื้นดิน ฝุ่นปลิวขึ้นฟุ้งคลุ้งไปทั่วร่างเล็กนั้น พระอาจารย์เทียนหยุดเดิน ดวงตาเต็มไปด้วยความเวทนา อย่าทำเขาเลยเขาเป็นเพียงเด็ก น้ำเสียงของท่านอ่อนโยนจนตำรวจทั้งสองนิ่งไปชั่วครู่ หัวหน้าตำรวจชะงักเล็กน้อย ก่อนสั่งเสียงแข็งลากไปต่ออย่าให้ใครเข้ามาขวาง เสียงฝีเท้าดังเป็นจังหวะเดียวกับเสียงหัวใจของผู้คนที่เฝ้ามอง ร่างพระอาจารย์ถูกพาออกจากประตูวัด ฝุ่นแดงเกาะเต็มจีวรสีส้มสดที่เริ่มซีดจาง สายตาของท่านมองย้อนกลับไปยังพระประธาน ราวกับกำลังอำลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นครั้งสุดท้าย ระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงนั้นไม่เหมือนเดิม มันฟังดูเศร้าหนักแน่นและเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ทันใดนั้นเสียงตะโกนจากชาวบ้านดังขึ้น พระอาจารย์ไม่ได้ทำเขาถูกใส่ร้าย แต่ไม่มีใครกล้าก้าวข้ามเส้นที่ตำรวจวางไว้ บนถนนหน้าวัด รถตำรวจคันหนึ่งจอดรออยู่ เสียงเครื่องยนต์เบาๆดังผสมกับเสียงลมหวิวของเช้า พระอาจารย์เทียนถูกผลักเข้าไปในรถ มือทั้งสองถูกใส่กุญแจมือ เสียงเหล็กกระทบกันก้องอยู่ในใจของทุกคน พระลูกศิษย์คนหนึ่งร้องไห้สะอื้น หลวงพ่อครับแล้วเราจะทำยังไง ท่านเพียงยิ้มบางๆแล้วตอบช้าๆ จงรักษาศรัทธาแม้โลกจะสั่นคลอน รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป ฝุ่นควันลอยคลุ้งในอากาศ ทิ้งไว้เพียงลานวัดว่างเปล่ากับเสียงนกที่เงียบสนิท ในห้องขังเล็กๆของสถานีตำรวจ พระอาจารย์เทียนนั่งพับเพียบอยู่กลางพื้น แสงไฟนีออนส่องลงมาเย็นเยียบ เสียงน้ำหยดจากก๊อกเก่าดังซ้ำๆในความเงียบ ท่านหลับตาสูดลมหายใจเข้าเบาๆ กรรมเก่าหรือกรรมใหม่อาตมาไม่อาจหลีกได้ เสียงท่านพึมพำกับตัวเอง ขณะฝ่ามือสั่นไหวแตะที่ลูกประคำเก่าบนข้อมือ เสียงประตูเหล็กเปิดดังเอียด เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสาร พระอาจารย์เทียนมีคนมาเยี่ยมครับ ท่านลืมตาขึ้นช้าๆแววตาเต็มไปด้วยความสงบ หญิงชราผู้หนึ่งก้าวเข้ามา ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยรอยน้ำตา ท่านเจ้าคะ พวกเขาบอกว่าท่านเอาเงินวัดไปแต่ข้ารู้ว่ามันไม่จริง น้ำเสียงของเธอสั่นไหวราวกับหัวใจจะขาด พระอาจารย์เทียนเพียงยิ้ม ความจริงไม่ต้องรีบหรอกโยมมันจะปรากฏเอง น้ำเสียงของท่านอ่อนโยนแต่แฝงไว้ด้วยความเหนื่อยล้า หญิงชราก้มลงกราบทั้งน้ำตา ขณะนั้นเสียงฟ้าร้องดังขึ้นนอกสถานี ฝนเริ่มตกหนักราวกับฟ้าร่วมร้องให้ไปกับทุกคน ข้างนอกวัดในคืนนั้น ลูกศิษย์ของพระอาจารย์รวมตัวกันเงียบๆ พวกเขาจุดเทียนเรียงรายหน้าพระประธาน เปลวไฟสั่นไหวในความมืดสะท้อนบนผิวทองขององค์พระ หนึ่งในศิษย์เอ่ยขึ้นเบาๆ พรุ่งนี้เราจะไปหาหลักฐานพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของท่าน อีกคนพยักหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด เราต้องคืนศักดิ์ศรีให้หลวงพ่อ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ขณะนั้นเองที่อีกมุมหนึ่งของเมือง ชายลึกลับคนหนึ่งกำลังฉีกเอกสารบางอย่างทิ้งในถังขยะ รอยยิ้มเย็นเฉียบปรากฏบนใบหน้าเขา และชื่อที่ปรากฏบนกระดาษนั้นคือพระอาจารย์เทียน เศษกระดาษที่ถูกฉีกปลิวไปตามแรงลม ไฟจากก้นบุหรี่ตกลงในถังขยะ เปลวไฟสีส้มค่อยๆลามขึ้น กลืนกินเอกสารทุกแผ่นอย่างเงียบงัน ชายลึกลับยืนมองไฟเผาเอกสารด้วยสายตาเยือกเย็น เสียงฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้ง เขาคลุมเสื้อโค้ทเข้าหาตัว ก่อนจะเดินหายเข้าไปในตรอกมืดของเมืองเก่า ในคุกกลางเมือง พระอาจารย์เทียนยังคงนั่งนิ่ง ดวงตาท่านหลับลงราวกับกำลังภาวนา เสียงสายฝนจากหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เจ้าหน้าที่เวรเดินผ่านมา แต่ต้องหยุดเมื่อเห็นเงาแสงแปลกสะท้อนจากห้องขัง ภายในห้องพระอาจารย์เทียนกำลังนั่งสมาธิ รอบตัวท่านมีแสงสีทองอ่อนๆล้อมอยู่รางๆ เจ้าหน้าที่มองนิ่ง หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ เขาเพ่งมองอีกครั้งแต่แสงนั้นก็หายไป เหลือเพียงพระชราที่นั่งสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้าวันต่อมา ข่าวการจับกุมพระอาจารย์เทียนกระจายไปทั่วประเทศ สำนักข่าวต่างๆพาดหัวด้วยถ้อยคำแรง พระดังเมืองเหนือถูกจับโกงเงินวัดหลายล้าน ภาพของพระอาจารย์ในชุดกุญแจมือถูกแชร์ทั่วโลกออนไลน์ แต่ในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลจากวัด ชาวบ้านกลับรวมตัวกัน ถือดอกไม้และเทียนเดินทางไปยังสถานีตำรวจ พวกเขาเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวพระอาจารย์ ท่านไม่เคยเอาเงินใครท่านช่วยคนทั้งหมู่บ้าน เสียงหญิงชราคนหนึ่งตะโกนสุดเสียง พวกเราจะไม่ยอมให้คนดีต้องติดคุก ตำรวจพยายามกันฝูงชนออก แต่ผู้คนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เสียงตะโกนผสมกับเสียงสวดมนต์ดังสะท้อนทั่วบริเวณ ภายในห้องสอบสวน เจ้าหน้าที่ระดับสูงเปิดแฟ้มเอกสารใหม่ ภาพหนึ่งหล่นออกมา เป็นภาพชายลึกลับในชุดโค้ทดำ ยืนอยู่หน้าอาคารก่อสร้างวัดเมื่อ5 ปีก่อน นี่ใคร เขาถามลูกน้องเสียงเข้ม เป็นผู้บริจาคคนหนึ่งครับ เขาหายตัวไปตั้งแต่ตอนนั้น หัวหน้าตำรวจเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะมองชื่อที่มุมรูป วิชัยกุณธารา แสงไฟในห้องกระพริบวูบ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอย่างกระทันหัน หัวหน้า มีเรื่องใหญ่ครับกล้องวงจรปิดของวัดเพิ่งถูกกู้ไฟล์กลับมา หัวหน้าตำรวจลุกพรวดรีบวิ่งไปที่ห้องควบคุม ภาพในจอมอนิเตอร์ปรากฏชัด คืนก่อนการจับกุม ชายคนหนึ่งในชุดดำแอบเข้าไปในกุฏิของพระอาจารย์ เขาเปิดตู้เหล็กหยิบซองเงินจำนวนมากใส่กระเป๋า ก่อนจะเขียนอะไรบางอย่างลงบนเอกสารของวัด หัวหน้าตำรวจขมวดคิ้ว นั่นมันนายวิชัย เสียงเขาแผ่วลงขณะมองภาพชายคนนั้นหนีออกไปทางหลังวัด ภาพตัดมาที่วันรุ่งขึ้น ตำรวจกลุ่มใหม่รีบไปยังวัดเดิม แต่สิ่งที่พบคือเงียบสงัด พระลูกศิษย์ทุกคนหายไปจากกุฏิ บนพื้นดินหน้าพระอุโบสถมีเพียงประคำเส้นหนึ่งวางอยู่ หัวหน้าตำรวจยกขึ้นมาดู ลูกประคำเก่ามีรอยแตกตรงเม็ดกลาง ภายในนั้นมีแผ่นกระดาษพับเล็กๆซ่อนอยู่ เขาเปิดมันออกช้าๆ ตัวหนังสือบนกระดาษเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ความจริงอยู่ในใจผู้สร้างวัดมิใช่ในมือผู้ครอบครอง ขณะนั้นเองเสียงระฆังวัดดังขึ้นเองโดยไม่มีใครแตะต้อง เสียงนั้นยาวและเศร้าลึกจนทุกคนหยุดนิ่ง ลมพัดแรงจนใบโพธิ์สั่นสะท้านทั่วบริเวณ หัวหน้าตำรวจมองขึ้นไปยังพระประธาน แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างกระทองพระจนเกิดประกาย และตรงเงานั้น เขามองเห็นเงาคล้ายพระอาจารย์เทียนกำลังยืนพนมมือ หัวใจเขาเต้นแรง เป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำกับตัวเอง แต่แสงนั้นค่อยๆเลือนหายเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น คืนนั้นเมืองทั้งเมืองตกอยู่ในความเงียบ ฝนตกหนักไม่หยุด เสียงระฆังวัดดังทุกชั่วโมงทั้งที่ไม่มีพระอยู่ในวัดอีกแล้ว และในห้องขังที่ว่างเปล่า มีรอยเงาแสงสีทองเล็กๆลอยอยู่เหนือพื้นหิน ก่อนจะจางหายไปพร้อมเสียงสวดมนต์แผ่วเบา ที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน เช้าวันถัดมา หมอกหนาทึบปกคลุมทั่วบริเวณวัดเก่า เสียงนกร้องแผ่วเบาแทบจะกลืนไปกับความเงียบของอากาศที่เย็นจัด กลิ่นควันธูปจากซากเทียนเมื่อคืนยังคงลอยอ้อยอิ่งอยู่ หัวหน้าตำรวจพันเอกศักดิ์ใสขับรถกลับมาที่วัดอีกครั้ง ใบหน้าของเขาซีดเผือดดวงตาแดงก่ำจากการไม่ได้นอน สิ่งที่เห็นเมื่อคืนยังคงวงเวียนอยู่ในหัว เงาร่างของพระอาจารย์เทียนที่เหมือนยังคงอยู่ในที่แห่งนี้ เมื่อก้าวเท้าขึ้นสู่ลานวัด เสียงรองเท้าของเขาดังก้องสะท้อน แต่แปลกมันฟังเหมือนเสียงของใครอีกคนเดินตามหลังมา เขาหยุดหันกลับไปมอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นมีเพียงหมอกหนาและต้นโพใหญ่ที่ไหวเบาๆศักดิ์ชัยกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ เขาค่อยๆเดินต่อไปยังพระอุโบสถ ประตูไม้ถูกเปิดอ้าไว้เหมือนมีคนเข้ามาก่อนหน้า ข้างใน มีกลิ่นกำยานอ่อนๆและเทียนที่ยังลุกไหม้เพียงเล็กน้อย พื้นปูด้วยผ้าขาวสะอาด ตรงกลางมีรูปถ่ายของพระอาจารย์เทียนในชุดเต็มยศ และข้างๆนั้นมีกระดาษอีกแผ่นหนึ่งถูกวางไว้ใต้ประคำเส้นเดิม เขาหยิบมันขึ้นมาอ่าน ข้อความถูกเขียนด้วยหมึกจางๆ ผู้ที่สร้างศรัทธาไม่เคยต้องการการยอมรับจากโลก ลายมือเหมือนเดิมลายมือของพระอาจารย์เทียน ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องดังสนั่น เทียนทุกเล่มในอุโบสถดับลงพร้อมกัน ลมพัดแรงจนประตูไม้ปิดเองเสียงดังปัง หัวหน้าตำรวจรีบวิ่งไปที่ประตูแต่เปิดไม่ออก ใครอยู่ตรงนั้นเขาตะโกน เสียงสะท้อนกลับมาเหมือนเสียงของตัวเอง แต่ในเงามืดของพระประธาน มีเงาร่างคล้ายพระอาจารย์เทียนนั่งพับเพียบอยู่ พระอาจารย์ใช่ท่านหรือเปล่า ศักดิ์ชัยถามด้วยเสียงสั่น ร่างนั้นไม่ตอบแต่ค่อยๆเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏขึ้นบนใบหน้า ศรัทธาไม่ใช่สิ่งที่โลกต้องพิสูจน์ เสียงท่านดังอยู่ในหัวของศักดิ์ชัย เขายกมือไหว้โดยไม่รู้ตัว ผมขอโทษผมเข้าใจผิดผมจะคืนความยุติธรรมให้ท่าน แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เงาร่างนั้นหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่าและเสียงระฆังแผ่วเบา เขารีบวิ่งออกจากอุโบสถ เมื่อออกมาข้างนอกหมอกหนาก็จางลง ท้องฟ้าเริ่มเปิดและลำแสงอาทิตย์ส่องตรงมายังองค์พระประธาน เหมือนเป็นสัญญาณบางอย่างจากฟ้า คืนนั้นศักดิ์ชัยกลับไปที่สถานี เขาสั่งเปิดสำนวนใหม่ เรียกเจ้าหน้าที่ทุกคนมาตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดอีกครั้ง และในแฟ้มหนึ่งที่ถูกลืมไว้ในตู้เอกสารเก่า เขาพบจดหมายลับที่มีตราประทับของวิชัยกุณธารา ข้างในมีข้อความสั้นๆถ้าฉันไม่รอดให้รู้ไว้ว่าเงินทั้งหมดอยู่ในบัญชีวัดไม่เคยหายไป เอกสารแนบระบุชื่อบัญชีเดียวกับชื่อพระอาจารย์เทียน ศักดิ์ชัยรีบส่งทีมสืบไปตรวจสอบ ผลออกมาในวันรุ่งขึ้น เงินทุกบาทยังอยู่ครบไม่มีการถอนออกเลย และชื่อของผู้บริจาคที่แท้จริงกลับเป็นชื่อของบริษัทกุณธาราจำกัด ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนทุจริต ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วประเทศ ผู้คนเริ่มตื่นตัวความสงสัยต่อการจับกุมครั้งนั้นเพิ่มขึ้น หน้าสำนักข่าวเต็มไปด้วยภาพพระอาจารย์เทียนในชุดกุญแจมือ พร้อมเสียงเรียกร้องให้เปิดคดีใหม่ ในคืนเดียวกัน ที่วัดเก่าแห่งนั้นอีกครั้ง ฝนตกโปรยปรายลงมาเบาๆ พระลูกศิษย์กลุ่มเดิมกลับมาจุดเทียนอีกครั้ง พวกเขาสวดมนต์เรียกชื่อพระอาจารย์เทียน เสียงสวดดังสะเทือนในความมืด และในช่วงท้ายของบทสวด สายฟ้าแลบวาบกลางท้องฟ้า แสงสีทองพุ่งลงตรงองค์พระประธาน ทุกคนหยุดนิ่งตกตะลึงในภาพตรงหน้า บนบันไดอุโบสถ เงาร่างพระอาจารย์เทียนยืนอยู่ในแสงนั้น จีวรเปียกฝนแต่สะอาดราวกับเพิ่งซักใหม่ ใบหน้ายิ้มสงบดวงตาเมตตา เสียงท่านดังขึ้นอย่างชัดเจนในสายฝน ความจริงไม่อาจถูกฝังไว้ใต้ดิน แล้วร่างนั้นค่อยๆจางหายไปในแสงสีทอง เหลือเพียงกลิ่นกำยานลอยอ้อยอิง และประคำเส้นหนึ่งตกอยู่ตรงหน้าพระลูกศิษย์ ศักดิ์ชัยที่ยืนอยู่ห่างออกไป คุกเข่าลงช้าๆน้ำตาไหลอาบแก้ม หลวงพ่อครับผมจะคืนชื่อของท่านให้กลับมา เช้าวันต่อมาเขาแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน เสียงของเขาหนักแน่นและมั่นคง พระอาจารย์เทียนไม่เคยโกงไม่เคยทำผิด เขาคือผู้บริสุทธิ์ที่ถูกใส่ร้ายโดยผลประโยชน์ของคนชั่ว ภาพของเขาถูกถ่ายทอดไปทั่วประเทศ และในขณะที่สังคมเริ่มเปลี่ยนมุมมอง เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง เบาแต่ก้องไปทั่วเมือง ไม่มีใครอยู่ในวัด แต่กลิ่นกำยานหอมจางๆยังคงลอยอยู่ เหมือนมีใครบางคนยังคงภาวนาอยู่ที่นั่น มองดูโลกด้วยความสงบและเมตตา ค่ำวันนั้นเมืองทั้งเมืองเงียบสงัด ฝนเพิ่งหยุดตกท้องฟ้ามืดมิดเหลือเพียงแสงไฟถนนสลัวสลัว กลิ่นดินเปียกลอยอวนไปทั่วบรรยากาศอบอ้าวแต่เยือกเย็นอย่างประหลาด หัวหน้าตำรวจศักดิ์ชัยนั่งอยู่ในห้องทำงาน แฟ้มคดีของพระอาจารย์เทียนถูกวางอยู่ตรงหน้า ภาพใบหน้าท่านในวันที่ถูกจับยังติดตาไม่หาย ยิ่งเขามองเอกสารเหล่านั้นมากเท่าไหร่ หัวใจของเขาก็ยิ่งรู้สึกผิดมากขึ้นเท่านั้น เขาปิดตาสูดลมหายใจลึก เสียงฝนหยดจากหลังคาดังแผ่วๆคล้ายเสียงสวดมนต์ ในความเงียบเขาได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัว เจ้ารู้แล้วจงปล่อยวางเถิด ศักดิ์ชัยลืมตาขึ้นอย่างตกใจ ห้องทำงานว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ แต่กลิ่นกำยานลอยแทรกอยู่ในอากาศ เขาหันไปมองโต๊ะอีกครั้ง ประคำเส้นเดิมวางอยู่ตรงหน้าทั้งที่ก่อนหน้านั้นมันอยู่ในวัด มือของเขาสั่นเบาๆ เขาค่อยๆหยิบมันขึ้นมา แสงไฟในห้องกระพริบวูบหนึ่ง แล้วทันใดนั้นภาพในความทรงจำก็ไหลย้อนกลับเข้ามาเหมือนคลื่น คืนที่จับพระอาจารย์เทียน เขาเห็นแววตาท่านที่ไม่โกรธไม่ต่อต้าน มีเพียงความเมตตาและความสงบ ตอนนั้นเขาไม่เข้าใจแต่ตอนนี้ทุกอย่างชัดเจน ท่านรู้ว่าฉันจะต้องมาเห็นความจริงด้วยตัวเอง น้ำตาหยดลงบนโต๊ะทำงาน เขายกมือพนมก้มหน้ากล่าวเบาๆ หลวงพ่อครับผมสัญญาผมจะสร้างความยุติธรรมให้ท่านจนวันสุดท้ายของชีวิต วันรุ่งขึ้น ข่าวใหม่ปรากฏบนทุกหน้าหนังสือพิมพ์ ตำรวจเปิดโปงขบวนการทุจริตเบื้องหลังคดีพระอาจารย์เทียน ชื่อของนักการเมืองและนักธุรกิจหลายคนถูกเปิดเผย ในนั้นมีชื่อของวิชัยกุลธาราซึ่งถูกพบเป็นศพในโกดังร้างชานเมือง ศพของเขานอนคว่ำหน้า ในมือยังถือสร้อยประคำขาดครึ่งเส้น เจ้าหน้าที่รายงานว่ามีข้อความสั้นๆเขียนไว้ที่ผนัง เป็นตัวอักษรที่สั่นและเลอะน้ำฝน กำถึงแล้ว ข่าวนี้ทำให้ทั้งประเทศสั่นสะเทือน ประชาชนเริ่มพูดถึงปาฏิหาริย์ของพระอาจารย์เทียน บางคนอ้างว่าเห็นแสงสีทองเหนือวัดเก่าในตอนกลางคืน บางคนได้ยินเสียงสวดมนต์จากลานวัดทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ค่ำวันหนึ่งศักดิ์ชัยเดินกลับไปที่วัด เขาเอาดอกบัวขาวมาวางหน้าพระประธาน สายลมเย็นพัดผ่านเสียงใบโพธิ์เสียดสีกันเบาๆ เขาหลับตาแล้วพูดกับความว่างเปล่า ทุกอย่างจบแล้วครับหลวงพ่อ ชื่อของท่านได้รับคืนศรัทธากลับมาอีกครั้ง ทันใดนั้นเสียงระฆังดังขึ้น3 ครั้ง ไม่มีใครอยู่ในวัดไม่มีใครจับเชือก แต่เสียงนั้นใสและชัดเจนราวกับตอบรับคำพูดของเขา ศักดิ์ชัยเงยหน้าขึ้น บนพระพักตร์ขององค์พระประธาน มีหยดน้ำคล้ายรอยน้ำตาไหลลงมาตามแก้มทอง ลำแสงสีทองจากดวงจันทร์ส่องตรงลงมา กระทบกับพื้นลานวัดจนเกิดประกายอ่อนๆเขายกมือไหว้ดวงตาเต็มไปด้วยความสงบ หัวใจที่หนักมานานเริ่มเบาลง หลายเดือนต่อมา วัดเก่าถูกบูรณะใหม่โดยชาวบ้านทั้งเมือง มีผู้คนหลั่งไหลมาทำบุญอย่างไม่ขาดสาย กลางลานวัดมีรูปปั้นพระอาจารย์เทียนในท่าพนมมือ ด้านล่างสลักข้อความว่า ความจริงไม่ต้องการเสียงตะโกนมีเพียงใจที่เห็นเท่านั้น คืนวันหนึ่งหลังพิธีเปิดวัด เด็กชายคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ เดินมานั่งเงียบๆหน้ารูปปั้น ลมเย็นพัดผ่าน เขาหลับตาแล้วได้ยินเสียงที่คุ้นเคย อย่ากลัวไปศรัทธาจะคุ้มครองเจ้า เด็กชายลืมตาขึ้นน้ำตาเอ่อเต็มดวงตา แต่กลับยิ้มออกมาอย่างอบอุ่น ในท้องฟ้ายามค่ำคืนนั้น เหนือยอดพระอุโบสถ มีแสงสีทองอ่อนๆลอยนิ่งอยู่สักพัก ก่อนจะค่อยๆจางหายไปกับสายลม และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่มีคนมาสวดมนต์ในวัด เสียงระฆังจะดังขึ้นเองหนึ่งครั้ง ช้าๆลึกและอบอุ่น เหมือนเสียงแห่งศรัทธา ที่ไม่เคยหายไปจากแผ่นดินนี้เลย เช้าวันหนึ่งในฤดูฝน ท้องฟ้าเปิดใสแสงอาทิตย์แรกของวันศาสตร์ลงบนหลังคาอุโบสถที่เพิ่งบูรณะเสร็จ หยดน้ำฝนเกาะอยู่บนใบโพระยิบระยับดั่งเพชรเล็กๆ เสียงระฆังวัดดังขึ้นเบาๆราวกับเชื้อเชิญให้ทุกดวงใจสงบลง ชาวบ้านทยอยกันเข้ามาในวัด บางคนถือดอกบัวบางคนถือธูปเทียน พวกเขาเดินผ่านลานวัดที่พระอาจารย์เทียนเคยเดิน รอยเท้าท่านอาจจางหายไปนานแล้ว แต่ความศรัทธาของผู้คนกลับยิ่งชัดเจนขึ้นทุกวัน หัวหน้าตำรวจศักดิ์ชัยในชุดพลเรือนก้าวเข้ามาเงียบๆ เขาถอดหมวกวางดอกบัวขาวลงหน้ารูปปั้นพระอาจารย์เทียน สายตาเขานิ่งสงบไม่ใช่ด้วยความเสียใจอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความสำนึกและความศรัทธาที่แท้จริง หลวงพ่อครับผมทำได้แล้วครับ เสียงเขาแผ่วเบาแต่มั่นคง ความจริงของท่านได้ถูกเปิดเผยศรัทธาของผู้คนกลับคืนมาแล้ว ลมอ่อนๆพัดผ่าน เสียงใบโพธิ์เสียดสีกันดังแผ่วเหมือนเสียงตอบรับจากฟากฟ้า กลิ่นกำยานลอยแต่จมูกอ่อนๆขณะลำแสงทองส่องลงบนองค์พระประธานอย่างอ่อนโยน เด็กชายลูกศิษย์เก่าของพระอาจารย์เดินเข้ามา เขายกมือพนมข้างคอห้อยประคำเส้นเก่าที่เคยแตก บัดนี้มันถูกซ่อมใหม่ด้วยทองคำเส้นเล็กๆหลวงพ่อยังอยู่กับพวกเราใช่ไหมครับ เขาพูดกับรอยยิ้มเล็กๆที่ปรากฏบนใบหน้า ศักดิ์ชัยยิ้ม ใช่ท่านไม่เคยจากไปไหนเลย แสงแดดยามเช้าเริ่มส่องแรงขึ้น เสียงสวดมนต์จากพระลูกวัดดังแผ่วเบา กังวานไปทั่วลานที่เคยเต็มไปด้วยความเศร้า แต่วันนี้กลับอบอุ่นสงบและเต็มไปด้วยแสงแห่งศรัทธา ที่มุมหนึ่งของวัด มีเงาร่างสีทองอ่อนๆปรากฏอยู่ใต้ต้นโพ เงานั้นเหมือนพระอาจารย์เทียน ยืนยิ้มมองผู้คนที่มากราบด้วยความอ่อนโยน และเงานั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปกับสายลม เหลือเพียงเสียงระฆังดังขึ้นหนึ่งครั้ง ใสสงบและงดงาม ดังก้องไปทั่วทั้งวัด เป็นเสียงสุดท้ายของเรื่องราวแห่งศรัทธา ที่แม้ผู้คนจะลืมได้หลายสิ่งในชีวิต แต่ไม่มีวันลืมพระผู้บริสุทธิ์ ซึ่งสอนให้พวกเขาเข้าใจว่า ความจริงไม่ตายศรัทธาไม่สิ้นและความดีจะส่องแสง แม้ในความมืดที่สุดของมนุษย์